อันนี้เป็น education สำหรับโปรบอมนะคะ ที่โปรบอมจะชอบถามว่า อันนี้อะไร อันนี้อะไร หมู่คนไทยอะไรทำไมเนาะ อันนี้ผักแกงแคนะคะ อันนี้คือดอกงิ้ว อ่า นี่นี่นี่ดอกงิ้ว ซึ่งดอกงิ้วไม่เกี่ยวกับขนมจีนน้ำเงี้ยว เพราะเงี้ยวคือไทยใหญ่ งิ้วคือนุ่น นี้เป็น education คือคนกรุงเทพ สิ่งนี้คือสะแลโปรบอมเห็นสะแลไหม นี่คือหน้าตาของดอกสะแล นี่ดอกสะแลหน้าตาแบบนี้งามขนาด กิโลละสองร้อยนะคะไม่ใช่ของถูกเนอะและนี่คือผักละบ้านๆผักละบ้านๆก็จะต้องน้อยๆแบบนี้ อันนี้คือผักเผ็ด ผักเผ็ดนี่ก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะอ่าผักเผ็ด นี่ก็ถั่วพู ถั่วพูสะเลียม สะเลียมบ้านเฮาเนาะ อันนี้คือมะอึก
เราใส่
มะอึกใส่น้ำพริกกะปิ อร่อยที่สุด โอ้ยอันไอยังก็
ผักแก้ว
บัฟฟักแก้วแก่นน้อยๆอันนี้อันผักหนอก คือใบบัวบกนั่นเอง อันนี้คือของธรรมชาติจริง ๆ ของธรรมชาติต่างจากของไม่ธรรมชาติยังไง มันจะเล็กๆ แล้วมันจะดูแข็งแรง
อ่านี่น้ำน้ำเต้า
อ๋อหมาน้ำ
อ่า
หมาน้ำแก่นน้อยๆ อันนี้คือของเมืองเมืองหมดเลยร้านนี้ อันนี้คือผักปัง นี่นี่นี่ทางอันนี้ผักปัง ผักปังยอดผอมๆเนี่ยจะลำถ้ายอดตุ้ยๆจะบอกค่อยลำ อันนี้คือผักขี้หูดนะคะ ผักขี้หูดก็คือต้นมาจากต้นมัสตาร์ดอ่ะ education สำหรับโปรบอมค่ะ มาจบที่สแลนะ โปรบอมนี่คือหน้าตาสแล